ไม่ต้องวิเคราะห์กันจัดมาให้แล้วครับสี่คู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้ดูผลงานหน้าช่องให้หน่อยละกันนะครับโอ้โหว่ามันสุดกันเนี่ยขนาดไหนหน้าช่องยังเต็มเครื่องกันขนาดนี้ครับในหมู่บ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับโอ้โหไม่ว่าจะลองอิสตันบูลลอง พี เอ โอ เค ครึ่งแรกนะครับให้มองบนบนสเปอร์กับกาลาตาสไลนะครับหวานฉ่ำและยำใจจริงครับเน้นๆหนักๆที่ไอเทหน้าตักกันไปเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยส่วนเพื่อนๆที่พี่ท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตูวีชุดโครงไก่สามโครงไก่สี่ครับมาเจอกันได้เลยครับที่หน้าโปรไฟล์นะครับจะมีคำอธิบายให้อยู่ครับลองอ่านหน่อยละกันนะครับแล้วเปิดประตูมาเจอกับผมในหมู่บ้านหน่อยละกันครับลองเปิดใจมาดูละกันนะครับบ้านผมดีจริงไหมสดชื่นจริงไหมเต็มเครื่องจริงไหมถ้ามันไม่ดีจริงๆครับผมคงไม่ดูแลถึงเนี่ยสามสิบหมู่บ้านจนถึงทุกวันนี้หรอกอยากให้ลองเปิดใจนะครับก้าวขามาดูก่อนละกันครับ คู่แรกวันนี้นะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างหงแดงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยคนนั้นแอสตันวิลล่านะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผลงานในช่วงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์นะครับดูดีกว่าในหลายๆมุมเลยอยู่ในช่วงที่ความมั่นใจเนี่ยโอ้โหจัดจ้านเหลือเกินครับช่วงนี้ในการผลิตสกอร์ของลิเวอร์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นเกมในบ้านนะครับ สองสาม ประตูเนี่ยยืนพื้นเนี่ยมีเห็นอยู่แล้วนะครับวันนี้ลิเวอร์ก็นำทัพมาโดยนะครับเกมล่าสุดเองเนี่ยเอาหลุยส์ดิอาร์ตยืนหน้าครับใช้กักโปนะครับเป็นหน้าขวาแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับยืนซ้ายนะครับกองกลางก็กาเฟนแบงแม็กอลิสเตอร์นะครับโซบอสไลน์นะครับวันนี้ก็พร้อมประเดิมลงสนามกันหมดทุกคนเลยครับมาเจอแอสตันวิลล่าที่ผลงานช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมลีกบอลถ้วยเองเนี่ยแอสตันเนี่ยสะดุดแพ้มาสามเกมติดแล้วนะครับเนี่ยแล้วต้องบอกว่าในการผลิตสกอร์ของแอสตันในเกมเยือนเองเนี่ยคาดหวังได้ยากมากๆครับผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้เองเนี่ยลิเวอร์เนี่ยชนะได้แน่นอนครับไปลุ้นแม่สองเอาแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยลองแอสตันกันเยอะเลยวันนี้ผมบอกเลยว่าลองแอสตันกันเยอะครับนะแต่กระสายและวอเตอร์วันนี้ลิเวอร์พูลสวยจัดจ้านเหลือเกินครับและคู่ที่สองครับซังโปลีเจอบาเยิร์นมิวนิกครับสำหรับคู่นี้มองบาเยิร์นได้เลยครับคุณภาพของทีมและผู้เล่นเนี่ยแตกต่างกันเหลือเกินครับบาเยิร์นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหช่วงหลังที่ผ่านมาในการผลิตสกอร์นะครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านนอกบ้านก็ตามครับยืนพื้นเนี่ย สี่ สาม สองประตูเนี่ยมีเห็นตลอดนะครับมาเจออย่างซังโปลีที่ผลงานค่อนข้างขี้เหร่แบบนี้ครับบาเยิร์นเองเนี่ยวันนี้ก็นำทัพมาโดยนะครับพวกเอ่อแฮร์รี่เคนนะครับเนี่ยแล้วก็กองกลางอาจจะใช้มูเซล่านะครับโอริเซ่แซดแกนาบี้เองเนี่ยมาเจอซังโปลีที่ผลงานเองเนี่ยเล่นในบ้านนะครับย่ำแย่แบบนี้นะครับบอลเนี่ยคุณภาพต่างกันเยอะเลยเชื่อเชื่อได้เลยวันนี้นะครับบาเยิร์นเนี่ยสองประตูนะครับไม่น่ายากครับเชียร์ได้เลยบาเยิร์นวันนี้ครับโหในการผลิตสกอร์เนี่ยต้องบอกว่าสูงเหลือเกินครับส่วนคู่ต่อมาเนี่ยโบคุ้มกุ้มใจครับเจอเลเวอร์คูเซ่นสำหรับคู่นี้เองเนี่ยต้องบอกว่าโบคุ้มนะครับเป็นหนึ่งทีมเลยในการเสียประตูเนี่ยสูงเหลือเกินนะครับโอ้โหช่วงหลังที่ผ่านมาในเฉลี่ยต่อเกมโบคุ้มเนี่ยเสียอย่างน้อยๆครับ สองสาม ประตูตลอดครับไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ทีมเล็กเนี่ยไม่รอดเลยแล้ววันนี้มาเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโอ้โหต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าไบเออร์เนี่ยในการรับบทเป็นเกมเยือนเจอโบคุมเองเนี่ยอาจจะกดไม่ค่อยขาดเท่าไหร่แต่กระแสและวอเตอร์วันนี้ในการปรับไปขึ้นเข้ามาเนี่ยจากหนึ่งช่วงตัวครบสองบางสำนักเนี่ยไหลไปสองไปแล้วนะครับเนี่ยแต่ต้องบอกว่าในการเปิดขึ้นมาแบบนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองอย่างโบคุมนะเพราะโบคุมวันนี้เล่นในบ้านค่อนข้างที่เหนียวนะครับนะแต่ต้องบอกว่ามาเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ต้องบอกว่าเกมล่าสุดเองเนี่ยเพิ่งโดนลิเวอร์ไปสี่เม็ดนะครับผมบอกว่าน่าจะเก็บกดนะครับมาใส่โบคุมวันนี้แน่นอนครับเพราะต้องบอกว่าบอลบุนเดสลีกาเนี่ยตรงกลางเนี่ยคือสำคัญมากๆครับวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าไบเออร์เองเนี่ย เจอโบคุมนะครับผมมองว่าไม่น่ายากครับสองเม็ดได้เลยครับวันนี้ก็เชียร์คู่ที่สามเองเนี่ยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับและคู่ที่สี่ครับยูเวนตุสกับโตริโนคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับผมจัดมาให้เลยครับยูเว่วันนี้งานใสแน่นอนเจอโตริโนที่รับบทเป็นเกมเยือนเนี่ยแพ้มารัวๆแบบนี้ครับเจอที่ไรครับเวลายูเว่เล่นในบ้านเนี่ยเฉือนได้ตลอดครับและโอเวอร์แบบนี้นี่ครับ ยูเว่เนี่ยแม่งโคตรชอบเลยครึ่งช่วงตัวคู่หนึ่งปรับเลยครึ่งหนึ่งช่วงตัวเนี่ยส่วนมากยูเว่จะเบียดได้ตลอดครับวันนี้ก็คู่ที่สี่เนี่ยเน้นที่ยูเว่ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆที่พี่ท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วและได้ตามผมเองเนี่ยในหน้าช่องนะครับสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับระยำใจกันหรือเปล่าขอหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันครับส่วนวันนี้เองเนี่ยผมมีคู่ที่ห้ามาให้ด้วยแต่อย่าลืมคอมเมนต์มาละกันเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ละกันว่าคู่ที่ห้าเราไปยังไงครับส่วนเพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับคุณดูผลงานผมหน้าช่องกันละกันนะครับมันฟินจัดมันเต็มเครื่องขนาดไหนและดูในหมู่บ้านผมละกันนะครับลองเอสตันบูนะครับเนี่ยลอง พี โอ เค ครึ่งแรกบนบนกาลาครึ่งแรกนะครับหวานฉ่ำและยำใจกันเหลือเกินครับใครที่อยากสดชื่นแบบนี้อยากเต็มเครื่องแบบนี้ครับมาเจอกันได้เลยง่ายๆครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำอธิบายให้อยู่รบกวนอ่านเล็กน้อยและเปิดประตูมาเจอกับผมในหมู่บ้านหน่อยละกันครับอยากให้ลองเปิดใจก้าวขาเนี่ยมาดูก่อนละกันว่าเต็มเครื่องจริงไหมสดชื่นจริงไหมถ้ามันไม่ดีจริงๆนะผมคงไม่ดูแลถึงเนี่ยสามสิบหมู่บ้านจนถึงทุกวันนี้หรอกอยากให้ลองเปิดใจนะครับก้าวขามาดูก่อนส่วนวันนี้ Guneasport ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ